งานเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้ว ช่างเก็บงานเรียบร้อย หัวน็อตทาสีแล้ว อันนี้คือตรวจสอบดิ่งเสา เก็บสีผนังที่เป็นรอยต่อต่างๆ แล้วก็ตีนเสา รอยขันน็อตต่างๆ รอยแต้ม กว้าง 17 เมตร ความยาวด้านนี้ 24 เมตร สูงหัวเสา 9 เมตร ด้านหน้าเปิดโล่ง ความสูง 5 เมตร ใส่กันศาสตร์ยื่นออกไป 6 เมตร ส่วนด้านหลัง กันศาสตร์ด้านหลังยื่น 1 เมตร หลังคาใส่แผ่นโปร่งแสง 4 ช่องตามหว่างเสา หลังนี้ติดตั้งแบบน็อคดาวน์ เสาสำเร็จผลิตจากในโรงงาน ใช้เวลาติดตั้งตั้งแต่ตั้งเสาจนถึงวันสุดท้าย เก็บสีเก็บรายละเอียดทั้งหมด 25 วัน สนใจสร้างโกดังสร้างโรงงานระบบสำเร็จรูปติดตั้งแบบน็อคดาวน์ติดต่อมาได้ บุบผาเมฆขลา 083 835 6535 ค่ะ